คำว่า can explain ตรงนี้นิดนึงนะ explain ที่เชื่อมีแนะนำคำตรงนี้นิดหนึ่งนะครับคำว่า elucidate จดตามนิดนึงนะฮะคำว่า explain เนอะคำนี้ควรจะต้องทราบครับ elucidate elucidate แปลว่าอธิบายเพิ่มเติมนะคำนี้สวยแทนคำ explain นะแล้วก็คำว่า demystify นี่ก็สวยนะ demystify demystify ฮะทำให้มันกระจ่างนะทำเรื่องราวที่มัน mysterious ที่มันลึกลับ ให้มันไขความกระจ่างนั่นเองสวยเหลือเกินฮะแล้วก็คำว่า elaborate นี่ก็สวยนะจดไว้หน่อยพวกนี้คืออธิบายเพิ่มเติมทั้งนั้นเลยนะครับเป็นภาษาที่สวยๆทั้งเลย can explain ในภาษาชาวบ้าน เห็นไหม can elucidate can demystify ส่วนภาษาแบบนี้เห็นแล้วละลาย <laughs> นะพวกเราต้องชอบนะเวลาพวกเราอ่านภาษาแบบดีๆแบบนี้เราต้องรู้สึกเขาเรียกอะไรอะเคลิบเคลิ้มไปกับมันนะเคลิบเคลิ้มไปกับความงดงามของภาษาเนาะเออเนาะต้องรู้สึกเหมือนกันนะ ผ่านนะฮะไปทวนนะฮะเชื่อไปต่อนะไปต่อนะ ไปต่อนะ อันนี้ได้แล้วตอบข้อนี้เนาะ
ไม่ยากเลย วิธีการใช้คำศัพท์ collocation นะครับประกอบ phrasal verb คู่กับพวก preposition ทั้งหลาย แล้วก็เรื่องของการใช้ไวยากรณ์ต่างๆ เรื่องของ verb tense นะครับเรื่องขององค์ประกอบอื่นๆต่างๆ ประกอบเป็นตัวโครงสร้างไวยากรณ์ที่มันต้องใช้ในการทำข้อสอบ พวกนี้ทำให้เราอัพคะแนนได้ง่าย อัพได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple
ทบทวนทุกอย่างที่เรียนแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาต่อกัน ขอให้พวกเราทุกคนโชคดีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ